อ่าเสียงปรบมือดังๆให้กับชุดการแสดงหน่อยครับผมอ่า เอาแล้วล่ะเอาแล้วล่ะ
ได้ยินเสียงดังตึมตึมแอวกะคึกอยากบรรเลงอาการเป็นจังอยากเด้งเส้นแอวเข่ง แล้วเรา บ่เข้าใจคือกันจักว่าแอวคอยเป็นหยัง หรือว่าเป็นน้ำเส้นจังย้อนค่อยต่ำแต่ปีก่อน แอวลันปัดลันปัดลันปัด แอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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  แอวลันปัดลันปัดลันปัด แอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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  ก็อยากสิไป หาหมอ มีบ่นอยาแก้เส้นเดา เพื่ออาการจะทุเลา เพื่อมันเศร้า เดาตามเสียงเพลง
ขออนุญาตข้างหน้าย่อลงถ่ายรูปนิดนึงนะคะ ย่อลงนิดนึงนะคะ ข้างหลังมองไม่เห็นเลยค่ะ อ่าขอบพระคุณนะคะ ชาวเขาพระทองน่ารักทุกท่านเลยนะคะอ่าถ่ายภาพย่อลงนิดนึงนะคะ แต่ขออนุญาตให้กล้องกลางของอบต ถ่ายไว้ให้ท่านนะคะ ท่านสามารถไปรับภาพได้นะคะ
ได้ยินเสียงดังตึมตึมแอวกะคึกอยากบรรเลงอาการเป็นจังอยากเด้งเส้นแอวเข่ง แล้วเรา บ่เข้าใจคือกันจักว่าแอวคอยเป็นหยัง หรือว่าเป็น น้ำเป็นจังย้อนคอยตำแต่ปีก่อน แอวลันปัดลันปัดลันปัด แอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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  แอวลันปัดลันปัดลันปัด แอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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  ก็อยากสิไป หาหมอ มีบ่หนอยาแก้เส้นเดา เพื่ออาการจะทุเลา เพื่อมันเศร้า เดาตามเสียง เพลงได้ยินเสียงเพลงจังหวะโดนใจ ต้องเดาใส่ จนแอวลั่นปัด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 
ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้ชุดการแสดง
อ่า ค่ะ
เอวลั่น
เอวลั่นปัด
ปัดนะครับเอวลั่นปัดนะครับ
นะคะ อ่า
สำหรับวันนี้นะครับอ่านะครับ
มานะคะขออนุญาตมาลัยเป็นราวนะคะราวละห้าสิบนะคะแต่ว่าจะร้อยหนึ่งก็ได้นะคะ ถ้าแบงค์ห้าสิบไม่มีในกระเป๋าเป็นแบงค์ร้อยก็ได้
อ่ารับแล้วนะครับรับแล้วนะ
รับแล้วนะคะรับแล้วเดี๋ยวจะมีรอบใหม่มานะคะ อ่าขอให้คุณครูก่อนนะคะดูคุณครูก่อนนะลูกนะต่อเดี๋ยวครูให้หรือครูให้ไหมต่อเดี๋ยว อ่าล้นหลามเลยค่ะ เสริมอินทระสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาพระทองหมู่ที่เจ็ดนะคะมอบอของรางวัลให้กับนักแสดงนะคะเรียนเชิญค่ะ
อ่าครับผมเดี๋ยวได้รับรางวัลด้วยนะครับ
เรียนเชิญคุณครูด้วยนะคะ เชิญคุณครูด้วยจะได้ถ่ายภาพร่วมกันนะคะ